ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin นะครับ ตอนนี้อยู่ถนนติวานนท์นะครับ นี่รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับที่วิ่งอยู่ด้านบนเนี่ย สถานีกรมชลประทานนะครับข้างหน้า ก็ไปกันต่อนะครับ ไปทางแยกแคราย บรรยากาศแถวจังหวัดนนทบุรีนะครับ ช่วงนี้นี่ ก็ปลายปีแล้วนะครับเดือนพฤศจิกายน เดือนหน้านี่ก็ธันวานะครับ ธันวาคมนี้แล้วก็สิ้นปีนะ ช่วงนี้อากาศก็เริ่มจะเย็นๆมาหน่อยหนึ่งนะครับ แถวจังหวัดนนท์นี่ก็ งานแก๊ปนี่ก็ไม่ค่อยเยอะนะสำหรับ แก๊ปส่งของนะครับก็ ถ้าจะเยอะก็จะเป็นของมอไซค์นะครับ สั่งกับข้าวสั่งอะไรพวกนี้นะ อันนี้เป็นแยกอะไร แยกสนามบินน้ำนะ กองฉลากนะครับเข้าไปตรง ข้างใน โอ้เทศบาลนครนนทบุรีนะครับ เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับสายสีชมพูนี่ก็ เปิดให้บริการนานแล้วนะครับน่าจะ2 ปีได้แล้ว สายชมพูแล้วก็สายสีเหลืองนะเปิดไล่เลี่ยกันนะครับไม่รู้ว่าสายไหนเปิดก่อนนะจำไม่ได้นะ ไม่เคยมาขึ้นด้วยนะไม่ได้ขี่ไม่ได้ขึ้นเลยนะครับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกับสายสีชมพูเนี่ยยังไม่ได้สัมผัสเลยนะครับ มีแต่เห็นวิ่งไปวิ่งมานะ ถนนดูโล่งขึ้นเยอะเลยนะครับถนนติวานนท์ แถวจังหวัดนนท์นี่ไม่รู้ว่าน้ำล้นหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ น้ำท่วมเลยนะครับจังหวัดนนท์ ยังไม่มีคันกั้นน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ บางคนอยู่แถวบางบัวทองนี่เมื่อก่อนนะ เมื่อปีพ.ศ. 2530 40 กว่านี่นะ ถึงขนาดว่า ขายบ้านหนีเลยนะครับน้ำท่วมทุกปีนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ท่วมนะ ข้างหน้านี้จะเป็นสถานี แครายนะครับ ออกจากสถานีแครายไปก็จะเป็นแยกสี่แยกแครายนะครับตัดกับถนน เลี้ยวขวานี่จะไปรัตนาธิเบศร์นะครับเลี้ยวซ้ายไปงามวงวานนะ แยกแคราย ตรงไปก็ติวานนท์ไปจนถึงโน่นน่ะ กรุงเทพนนท์ พิบูลสงครามนะครับข้ามสะพานพระราม 5นะครับตรงไป ก็ไปกันต่อนะครับ ไปทางแยกแคราย บรรยากาศแถวจังหวัดนนทบุรีนะครับ ช่วงนี้นี่ ก็ปลายปีแล้วนะครับเดือนพฤศจิกายน เดือนหน้านี่ก็ธันวานะครับ ธันวาคมนี้แล้วก็สิ้นปีนะ ช่วงนี้อากาศก็เริ่มจะเย็นๆมาหน่อยหนึ่งนะครับ แถวจังหวัดนนท์นี่ก็ งานแก๊ปนี่ก็ไม่ค่อยเยอะนะสำหรับ แก๊ปส่งของนะครับก็ ถ้าจะเยอะก็จะเป็นของมอไซค์นะครับ สั่งกับข้าวสั่งอะไรพวกนี้นะ อันนี้เป็นแยกอะไร แยกสนามบินน้ำนะ กองฉลากนะครับเข้าไปตรง ข้างใน โอ้เทศบาลนครนนทบุรีนะครับ เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับสายสีชมพูนี่ก็ เปิดให้บริการนานแล้วนะครับน่าจะ2 ปีได้แล้ว สายชมพูแล้วก็สายสีเหลืองนะเปิดไล่เลี่ยกันนะครับไม่รู้ว่าสายไหนเปิดก่อนนะจำไม่ได้นะ ไม่เคยมาขึ้นด้วยนะไม่ได้ขี่ไม่ได้ขึ้นเลยนะครับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกับสายสีชมพูเนี่ยยังไม่ได้สัมผัสเลยนะครับ มีแต่เห็นวิ่งไปวิ่งมานะ ถนนดูโล่งขึ้นเยอะเลยนะครับถนนติวานนท์ แถวจังหวัดนนท์นี่ไม่รู้ว่าน้ำล้นหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ น้ำท่วมเลยนะครับจังหวัดนนท์ ยังไม่มีคันกั้นน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ บางคนอยู่แถวบางบัวทองนี่เมื่อก่อนนะ เมื่อปีพ.ศ. 2530-40 กว่านี่นะ ถึงขนาดว่า ขายบ้านหนีเลยนะครับน้ำท่วมทุกปีนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ท่วมนะ ข้างหน้านี้จะเป็นสถานี แครายนะครับ ออกจากสถานีแครายไปก็จะเป็นแยกสี่แยกแครายนะครับตัดกับถนน เลี้ยวขวานี่จะไปรัตนาธิเบศร์นะครับเลี้ยวซ้ายไปงามวงวานนะ แยกแคราย ตรงไปก็ติวานนท์ไปจนถึงโน่นน่ะ กรุงเทพนนท์ พิบูลสงครามนะครับข้ามสะพานพระราม 5นะครับตรงไป จากห้าแยกปากเกร็ดนะครับ ถนนติวานนท์ มุ่งหน้าไปทางแครายนะครับ วันนี้ก็มาไกลนะครับขับแก๊ป รับงานจาก ถนนกำแพงเพชร 5นะครับ แถวศรีอยุธยา มาส่งที่ปากเกร็ดนะ ตอนนี้ก็จะวิ่งจากปากเกร็ดนะครับแจ้งวัฒนะมาเรื่อยๆนะครับมาที่ติวานนท์ ติวานนท์ไปแครายนะครับ แล้วก็จะออกรัตนาธิเบศร์นะ วันเสาร์นะครับวันเสาร์ถนนติวานนท์นี่ดูโล่งมากเลยนะ ตั้งแต่สร้างรถไฟฟ้าเสร็จนะ ถนนดูกว้างขึ้นเยอะเลยนะครับ รถก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่วันนี้วันเสาร์นะ แล้ววันอาทิตย์ก็น่าจะโล่งกว่านี้อีกนะ หรือว่ามันตอนนี้มันก็บ่ายสองเกือบบ่ายสามแล้วนะ คนก็ยัง ไม่เลิกงานนะครับบางคนก็ทำงานวันเสาร์นะ ส่วนมากก็ทำงานวันเสาร์อยู่นะวันอาทิตย์นี่หยุดนะครับ ก็เก็บบรรยากาศถนนหนทางนะครับ ตอนนี้อยู่จังหวัดนนทบุรีนะมาให้พี่น้องดู อำเภอปากเกร็ดนะ ออกมาจากปากเกร็ดนะตอนนี้อยู่ตรงนี้ไม่รู้ว่า อำเภอเมืองหรืออำเภอปากเกร็ดนะครับ แยกสามัคคีนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าถนนสามัคคี ถนนสามัคคีนี่ก็ไปออก ประชาชื่นนี่แหละ สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ย มันไม่สูงเท่ากับสายสีเหลืองนะครับ โอ้สายสีเหลืองนี่สถานีนี่สูงมากเลยนะ เขาก็มีลิฟต์ให้ขึ้นนะครับนี่ ใครที่จะไปขึ้นรถไฟฟ้า มีบันไดเลื่อนมีลิฟต์นะครับให้ขึ้น ตรงกลางก็ปลูกต้นไม้ปลูกหญ้านะครับ แต่ว่าดูแล้วมันยังดูแห้งๆยังไงไม่รู้นะ ต้นไม้ไม่มีดอกนะครับ ถ้าปลูกต้นเฟื่องฟ้านี่หน้าแล้งนี่ดอกจะสวยนะ สำหรับรถไฟฟ้าสายสีชมพูนี่ก็ไปถึงแยกแครายเขาก็วนขวาไป แล้วก็ไปเชื่อมนะครับไปเชื่อมกับสายสีม่วงนะ ตรงศูนย์ราชการนะครับข้างหน้าทางขวาโน่นนะ ตรงถนนรัตนาธิเบศรนะ ไปแล้วรถไฟฟ้า สายสีชมพู สำหรับแยกแครายนี่ ปล่อยไฟแดงนี่ปล่อยนิดเดียวนะ ฝั่งละไม่รู้ว่าเขาปล่อยถึง30วิหรือเปล่านะแต่ละฝั่งแต่ละฝั่งนะ แต่ติดนี่เป็น2 นาทีนะ ครับคลิปนี้ก็จะจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับถนนติวานนท์จาก5แยกปากเกร็ดมา ถึงแยกแครายนะครับ เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับเดี๋ยวเราไป ค่อยไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ